เดี๋ยวสิเว้าเรื่องอัน อดีตของสามเณรบัณฑิต บัณฑิตสามเณร ในสมัยศาสตร์ก่อนก็คือ เพิ่นก็ได้เกิด ในปลายสมัย ของพระพุทธเจ้ากัสสปะ นะ เพิ่นเป็นคนทุกข์คนยาก เป็นคนที่รับจ้างทั่วไป หาฟืนขายเกี่ยวหญ้าขาย หญ้าคือสิเป็นหญ้าคาหญ้ามุง หรือจาก หลายอย่างที่เราเฮ็ด ได้มั่งบ่ได้มั่งได้กินมั่งบ่ได้กินมั่ง แต่มื้อหนึ่งมันมีการประกาศ ในในเมืองนั่นแหละ ว่ามีภิกษุเดินทางเข้ามานี่นะ ประมาณเกือบร้อยรูป คนที่ไปประกาศข่าว เป็นคนขี่ม้าหรอกขี่ม้าไปประกาศว่าผู้ใดสิรับเลี้ยงหมู่ภิกษุ อ่าแล้วแต่ตามฐานะ ผู้คนเขามีแน่ก็เอาห้าองค์สององค์สามองค์ก็ว่าไป เหลือภิกษุอยู่องค์หนึ่ง บ่แม่นปลายสมัยดอกในสมัยนั้น ในสมัยพุทธเจ้ามีชีวิตอยู่นั่นแหละ แล้วเขาก็บ่ให้อัน เขาเขาบ่ให้สามเณรบัณฑิตเด้เพราะว่าสามเณรบัณฑิต บ่มีอิหยังสิให้ทานคือหมู่ แต่ว่าเพิ่นก็เที่ยวขอร้องอ้อนวอนอยู่หั่นแหละ ผู้นั้นก็ว่าให้แล้วด่าให้อีกด่าอีกด่าแล้วอยู่ว่าบ่ให้บ่ให้ ทีนี้ก็เลย รำคาญแนวใดอ่ะเอาไปซะองค์หนึ่งมึงดูมึงสิแต่โตมึงเองก็บ่มีกินแล้ว มึงคิดว่ามึงสิเลี้ยงหมู่ภิกษุสงฆ์เหล่านี้ได้บ่ก็ว่าไป <coughs> และ ตอนนี้ก็หลังจากว่าเอ้าเขาอนุญาตให้แล้วไปขอรับจ้างอยู่ในบ้านเศรษฐีหนึ่ง ว่าท่านเจ้าข้าสิจ้างผู้ข้าอิหยังก็ได้ เออขอให้ได้เงินเสือเขาจักทัพพีหนึ่ง เออเพิ่นก็รับจ้างอยู่นั่นแหละ เฮ็ดเบิดทุกอย่างเลย เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบมีความรื่นเริงบันเทิงเด้ รำไปร้องไป เออบ่ว่าสิแบกไม้บ่ว่าสิเกี่ยวหญ้าบ่ว่าสิ ทุกอย่างนั่นแหละรำไปร้องไป หลังจากเสร็จงานเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เออ ก็กลับไป ไปหาสิดเบ็ด เรียกว่าไปใส่เบ็ด เออก็ได้ปลามาพ่วงหนึ่ง เฮ็ดไปรำไปร้องไป ร้องก็ร้องสารพันในสรรเสริญคุณพุทธเจ้านั่นแหละร้องก็เลยรำไปร้องไปนะ <coughs> ฮอดมื้อนั่นมา ตอนตอนยามมื้อแลง ยามมื้อแลงเศรษฐีเลยสังเกต ปกติแล้วมันหน้าดำคำเครียดมันหาอยู่หากินบ่ได้มันเป็นหยังบักอันนี้มันคือ สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงแท้ เออ เลยบอกว่า เป็นหยังมื้อนี้คือแปลกประหลาดมีความสุขอิหยังกระดอก ก็เลยว่าผู้ข้าก็ได้รับ ภิกษุองค์หนึ่ง เพื่อจะได้สิได้รับเลี้ยงภิกษุเลยดีใจ ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบ่เคยทำบุญบ่เคยทำทานบ่เคยเฮ็ดอิหยังจักอันจักอย่างเลย แต่ว่ามื้อนี้แม้นว่าผู้ข้าสิตายลง แม้นการให้ทานสิ้นสุดแล้วก็ขอได้ตั้งใจให้ได้เฮ็ดตามสิ่งที่ปรารถนาเถิด นั่นแหละ เศรษฐีฟังแล้วก็ก็เลยดีใจนำ ก็เลยสนับสนุนเอาขนมให้อีกแน่ของหวานอีกแน่ปลาอีกพวงหนึ่งเพิ่นได้อยู่พวงหนึ่งแล้วสิหาโตเพิ่นได้มาอีกพวงหนึ่งแบ่งปันให้ดีใจรื่นเริงบันเทิงเตรียมตัว มื้อนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเองเด้ แลกเปลี่ยนกับภิกษุ ภิกษุ บุรุษนี่เรา ภิกษุนี่บุรุษนี่เราตถาคตจะขอ ขอให้เธอนั่นน่ะจงไปอีกบุรุษผู้หนึ่งนะไปยังสั่นพุทธเจ้าทรงขอเองเด้ แหละ เมื่อ มีการ ประเคนภัตตาหารยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นนั่งเพิ่นนึกอธิษฐานในจิตเด้เพิ่นบ่ได้ว่าให้เพิ่นเกิดมารวยเด้ ในศาสนาก็ดี เออ ธรรมอันใด ที่พระศาสดาตรัสเอาไว้แล้วสมควรแก่ธรรม เออขอให้ผู้ขอให้ข้าพเจ้า จงได้ รู้ถึงแก่นแห่งธรรม รู้ธรรมเห็นธรรมตาม ตั้งแต่ เมื่อเยาว์วัยยังเด็กนี่เพิ่นอธิษฐานเอา ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้รู้ถึงธรรมแก่นธรรม เมื่อเยาว์วัยยังเด็กเพิ่นว่าจังซี่เลย และโดยผลการที่เพิ่นอธิษฐานลักษณะว่าขอได้บรรลุธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม ตั้งแต่อายุยังน้อยอย่าให้ทุกข์ทรมานไปยังใหญ่เถิด นั่นแหละเป็นผลของเพิ่นมาในศาสตร์นี้ ศาสตร์นี้ก็เลยมาเกิดเป็นบัณฑิตสามเณร สามเณรบัณฑิต อายุได้เจ็ดขวบ แล้วก็บรรลุธรรมเร็วอีกคือกันนี่ก็ดี แค่โกนผมเพียงครั้งเดียวผมตกถึงดินปุ๊บแล้วก็บรรลุอรหันต์เลย นั่นแหละจังว่าต่างกันกับพวกเฮาที่บ่เข้าถึงถึงธรรม ต่างกันที่เฮาบ่เข้าถึงความจริงเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ยินได้ฟังธรรมลักษณะ บอกให้ วิธีดับทุกข์ไปเลย ส่วนมากมีแต่ให้ขอเอานั่นขอเอานี่ เพิ่นก็บ่ได้ขอเอาเด่นเพิ่นอธิษฐานจิตตั้งใจมุ่งมั่นสู่จุดหมายที่เพิ่นปรารถนาเพราะว่าเพิ่นเห็นทุกข์ เนี่ยเพิ่นเห็นทุกข์ จะพูดถึงว่าในศาสตร์นั้นเพิ่นบรรลุ โสดาบันมาแต่ในศาสตร์นั้นแหละ มาแต่ในศาสตร์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้ว แต่มาฟังธรรมอันนี้เพิ่มที่เดียวเท่านั้นเลยอรหันต์เลย เจ็ดขวบโกนผมครั้งเดียวได้นี่ ผมตกลงดินปุ๊บอนิจจังอนัตตาเกิดดับภายในของเพิ่นปุ๊บปล่อยวางทันทีเลย จังว่าและแต่ละคนแต่ละคนถ้าจะอธิษฐานก็ให้อธิษฐานให้ ได้บรรลุธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรมถึงพระนิพพานในศาสตร์ปัจจุบันนี่โลดมันจึงจ่อ เพิ่นก็ว่าปัจจุบันคือกันนั่นแหละ แล้วในศาสตร์นั้นเพิ่นก็บรรลุคือกัน เป็นพระสกิทาคามีพุ่นล่ะเกิดมาอีกคราวเดียว ไปตกค้างอยู่สวรรค์นิดหน่อยเกิดมาคราวเดียว มาได้ยินฟังธรรมพระพุทธเจ้าโคดมเฮานี่แหละไปโกนหัวเท่านั้นบรรลุธรรมเลย นั่นแหละนั่นแหละมองสิพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ความร่ำรวยก็บ่ทันได้แม่นการพ้นจากทุกข์ ความร่ำรวยก็ดี ความยากจน ก็หังทุกข์สองเท่า ทั้งใจทั้งกาย ส่วนร่ำรวยอาจจะเป็นทุกข์ทั้งใจ ของทุกอย่างมีครบเบิดแต่ว่ามีความขุ่นมัวอยู่ในใจ คิดหาอย่างนั้นแหละดีบ่ดีที่บ่ได้มีฟังบ่ได้ฟังธรรมบ่มีธรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาต่อในภพนี้ทำเร็วซ้ำ หนักลงไปกว่าเก่าอีก สังว่าพวกเฮาอย่า อย่าไปประมาทในความ อยากได้นั่นเป็นนี่เถอะเอามันชาตินี้โลดชาตินี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้นะ ผู้ใดอยู่ได้กับลมหายใจ คิดเปรียบเทียบเอาตัวเพียงแค่ว่าปฐมฌาน เพียงแค่ว่าเป็นผู้มีสติอยู่กับลมหายใจตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจคำ คำว่าสติก็แปลว่านึกนั่นแหละนึกถึงลมหายใจ เมื่อนึกถึงลมหายใจอยู่เนืองๆหรือบ่คิดอย่างอื่นเลยคิดเฉพาะในลมหายใจแล้วเอิ้นว่าสมาธิ สมาธิก็คือจิตตั้งมั่นตั้งมั่นก็ตั้งมั่น โดยฐานแห่งความตั้งมั่นคือลมหายใจนั่นแหละที่แรกเลย เมื่อรู้สึกตัวในลม ลมหายใจแล้วอาการปีติมันเกิด บัดนี้เฮาก็คิดบางทีตอนที่เฮาอยู่ ในลมหายใจนี่กับอาการปีตินี่นะ สุขกับทุกข์มันเกิดบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮาบ่ไปคิดนั่น รู้จักบ่คำว่าดับตัณหาอุปาทานในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น คำว่าดับนี่คือบ่คิด บ่คิดถึง บุคคลที่รักมั่งที่เกลียดมั่งบ่คิดถึงสิ่งที่ยังไม่มีมั่งบ่คิดถึง สิ่งที่มีอยู่แล้วมั่ง สิ่งที่มีอยู่แล้วคือความความร่ำรวยแต่แม่นผู้รวยก็ดี สิ่งที่ยังไม่มีก็บ่ได้ไปคิดถึงว่าจะไปค้นคว้าหาทางใด แม้ให้พวกเฮาคิดเบิ่งในใจของเจ้าของคักๆอยู่กับลมหายใจอยู่กับอาการปีตินี่นั่นแหละ อยู่จังซี่ ความกระวนกระวายความเร่าร้อนความทุกข์ใจมันจะเกิดมาหม่องใดเพราะว่าเฮาบ่คิดอยากได้ ความคิดนี่ประคองอยู่แค่กับลมหายใจนั่นแหละประคองอยู่ ลมหายใจกับอาการปีติ จังว่าให้นัยยะให้ข้อคิด การตามรู้ตามดูตามเห็นความเกิดดับ ไปเอาตัวจอมันเลยกับตัวจิตเท่านี้เองนะ จิตบ่มีรูปร่างบ่มีตัวตนแต่ว่ามันไปซ่อนเร้นอยู่กับวัตถุสิ่งของบุคคลสัตว์สิ่งของ เมื่อไรก็ช่างที่มันไปซ่อนเร้น คำว่าซ่อนเร้นหมายถึงเฮาไปนึกถึงมันนั่นแหละเป็นภาพสัญญา เป็นความทรงจำเก่าๆไปนึกถึงคนผู้นั้นไปนึกถึงคนผู้นี้จิตมโนเห็นบ่ล่ะจิตไปคิดถึงแล้วมโนคือภาพต่างๆที่มันปรากฏขึ้นนั่นเอง วิญญาณบัดนี้ถ้าเฮาปรุงแต่งต่อปุ๊บวิญญาณหมายถึงความรู้สึก รับรู้ในความสุขมั่งทุกข์มั่งพอใจมั่งไม่พอใจมั่งจิตมโนวิญญาณสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วปุ๊บนั่นแหละภพได้เกิดขึ้นแล้วเพราะอาศัยว่าจิตมีที่ตั้ง ตั้งในคนผู้นั้นบุคคลนั้นสัตว์นั้นสิ่งของนั้น เออไปเพ่งไปเล็งไปจ้อง ไปค้นมันขึ้นมาและอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ จิตมโนวิญญาณเกิดภพเกิดถ้าตายในขณะนั้นก็เป็นไปตามอารมณ์นั้น อารมณ์โกรธก็ไปนรกอารมณ์โลภก็ไป เปรตอารมณ์หลงก็เดรัจฉาน เออถ้าอารมณ์ดีอารมณ์ ถ้าเฮาไปคิดถึงอยากสร้างพระพุทธรูปอยากสร้างวัดอยากช่วยเหลือคนอยากเออไปสวรรค์มื้อนี้ เออนั่นแหละจิตมโนวิญญาณ ถ้านึกถึงทางดีนะ มันพับออกไปหาโอ้อยากสร้างพระแบบนั้นเด้เนี่ย เออเสือกตายในขณะนั้นซะก็ไปสวรรค์ ยังต่ำกับดาวดึงส์นั่นแหละเว้ายังต่ำสำหรับคนที่นึกถึงท่านจังซี่ เออ ที่จริงแล้วถ้าคนทรงฌานไปพร้อมมันบ่แม่นแค่นั้นเด้มันไปพรหมพุ่นเด้แต่ว่าสามารถเลือกได้อย่างว่าเลือกได้ พรหมก็ได้สวรรค์ก็ได้ นี่คือ จิตที่เฮาไปคิดถึง อยากสร้างพระพุทธรูปอยากสร้างพระเจดีย์ อยากสร้างศาลาโรงธรรม เออจังซี่ หรือว่าอยากถวายพระไตรปิฎกหรือ ลักษณะในการคิดถึงและระลึกถึงบทสวดมนต์ไปพร้อม การทรงฌานที่หนึ่งมันนึกได้เบิดนั่นแหละ ที่หนึ่ง มันก็สามารถนึกได้นั่นแหละ ทุกอย่างเกิดจากจิตแต่ถ้าเฮาสิถ้าสิเอาโตที่ว่าให้ดับขาดออกไปเลยเนี่ย จิตนี่บางครั้งก็นึกถึงดีมั่งบางครั้งก็นึกถึงชั่วมั่งเป็นกุศลมั่งเป็นอกุศลมั่งจิตไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนใช่สัตว์บุคคลนี่จิตนี้ก็ไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดากับบุคคลสัตว์สิ่งของแล้วก็ดับออกจากบุคคลสัตว์สิ่งของเหล่านั้นนะ ไม่ควรถือเอาทุกอย่างเกิดจากจิตนี่มันก็หดสั้นเข้ามาตัวบัดนี้ ทุกอย่างเกิดจากจิต จิตเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งแม้จะเป็นนึกคิดปรุงแต่งเฉพาะเรื่องเดียวแซ่อยู่จังสั่นทั้งวันทั้งคืนตลอดชีวิตเป็นไปบ่ได้ อ๋อนี่จิตก็ไม่เที่ยงเนี่ย ไม่เที่ยง บ่เป็นไปตามอำนาจบังคับ เออนั่นแหละคำว่าสตินี่จึง คำว่าสติจึงสำคัญได้บัด สติ คือการนึกถึงนึกถึงหยังนึกถึงลมหายใจเมื่อตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจแล้วเอิ้นว่าสมาธิสติสมาธิปัญญาปัญญาคือความรู้ทัน เออตามรู้ตามดูตามเห็นรู้เท่ารู้ทันมันต้องรู้ทันดะจากมือท่านยังทันความคิดที่กำลังไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่ง เออ ที่นี่ให้มัน มันคิดไปบางใดปุ๊บก็ดึงกลับมาลมก่อนให้มันมาตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจก่อน เออนะฮะ จังว่าคอยเฮ็ดไป อย่าเพิ่งไปคาดคะเนเอาผลมันสิเป็นเอาเองดอกเออเมื่อมันตั้งมั่นกับลมจริงๆแล้วเนี่ยนะ เออการวิตกวิจารณ์ในความคิดมีอยู่แต่อารมณ์เกิดขึ้นไม่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ การวิตกวิจารณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้มีอยู่ แต่อารมณ์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีความปรารถนาอันนี้สิเป็นเอาเองเด้อ อันนี้มันสิเป็นเอาเองหมายถึงว่าบ่มีความปรารถนา อารมณ์มันเกิดบ่ได้ก็คือเบิดอารมณ์เบิดความปรารถนาแล้วเออวิตกคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอ่อวิจัยวิจารณ์ไป วิจารณ์ก็ ก็คือว่าอยากสรุปผลแบบนั้นแบบนี้เออนั่นเอิ้นว่าวิตกวิจารณ์มีอยู่เป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ได้ปนเปื้อนไปในอารมณ์บ่มีอารมณ์ เออวิตกคือเฮาสิสร้างอันใดอันหนึ่งโครงการอันใดหนึ่งสักอันสักอย่างวิจารณ์ก็นึกคิดไปเอานั่นเอานี่แบบนั้นแบบนี้ผู้นั้นผู้นี้มาซอยงานจังซั่นจังซี่ปึ๊บอ่าเสร็จก็แล้วไปบ่เสร็จก็แล้วไปคือกันเด้ บ่มีอารมณ์ นั่นแหละจึงบอกว่าทุกคนเอาอารมณ์เด้อ มาเป็นเครื่องยืนยันวัดตนเอง นั่นแหละ <coughs> ทำความเข้าใจคำว่า เรื่องของศัพท์คำว่าสติก็คือนึกถึงนั่นแหละเรื่องของศัพท์มัน ระลึกนึกถึงนึกถึงหยังระลึกนึกถึงลมหายใจ เออคืออานาปานสติระลึกนึกถึงลมหายใจถ้าอยู่กับลมหายใจบ่ได้ไปคิดอย่างอื่นเลยแม้ชั่วขณะหนึ่งหรือหนึ่งนาทีสองนาทีก็สั่งเอิ้นว่าสมาธิ จิตตั้งมั่นในความสงบสงบตัวมันอยู่ในลมลมบ่มีรูปร่างตัวตน ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจปีติเกิดนะเมื่อปีติเกิดแล้วเอิ้นว่าเอกคะ เอกะแปลว่าหนึ่ง เออเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่ตั้งอยู่เพ่งอยู่ ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเป็นอารมณ์อุเบกขา นั่นแหละอุเบกขาจึงสำคัญ ถึงแม้ว่าจะเป็นอุเบกขาเวทนา เออความรู้สึกนี่ยังเฉยๆแต่ว่าเมื่อมีการกระทบกระทั่งแล้ว เมื่อมีการเมื่อมีการเห็น การได้ยินเรื่องราวต่างๆเออตัวนี้เอิ้นว่ากระทบได้บัดนี้เมื่อการได้ยินได้ฟังการเห็นกระทบเรื่องราวต่างๆ ถ้าเฮากำลังคิดนึกไปไม่เกิดความพอใจบ่พอใจ เออตัวนี้ล่ะสิสิเป็นตัวเตือนเฮาเองดึงปั๊บขึ้นมาหาลมหายใจก่อนถ้ามันมีกำลังมากแล้วมันสิเป็นเองหรอก คำว่ากำลังตั้งมั่นมากเข้ามากเข้าเกิดความเคยชินกับ บ่ไปเป็นคนเรื่องมาก บ่ไปเป็นคนสอหลอแสแลเรื่องของชาวบ้านบ่ไปยืนยันบ่ไปตัดสินไผ เนี่ยดูเขาดูเขา เกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันก็ละเองดอก เออตัวนี้นะแต่ว่าทุกคนนั่นน่ะ สร้างเหตุ ให้มันพอเถอะผลมันอยู่ในที่เหตุนั่นแหละ ผลมันจะเกิดขึ้นเองดอกเหตุก็คือลมหายใจให้มาก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับความรู้สึกอันเป็นอาการปิติระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากกลางหัวก็ว่าไป ให้ยืนจับเอาจุดเดียวที่มันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้เร็วเด้อ เออ มันบ่ผิดจากอย่างดอกที่ว่าอยู่ในปิติในหาอย่าง เออแต่ว่ามันฟุ้งซ่านจักสิเอาอันใดกันแน่จักสิเอาอันใดตัวนี้ เลยเลยบ่เป็นเอกะเลยบ่เป็นหนึ่งอารมณ์เลยบ่เป็นหนึ่ง เลยอยากให้ทุกคนเห็นมันเป็นหนึ่งและสามารถเกิดทำให้เกิดขึ้นได้ไว มีวสี เออวสีแปลว่าความคล่องแคล่วว่องไว เออคือวิธีที่ฝึกให้นี่แหละเหลือบตาเบิ่งปั๊บมันก็ขึ้นปั๊บโลดได้ล่ะบ่หาตั้งแต่ ลมก็ได้เอิ้นว่ารู้สึกเวทนาในเวทนาไปเลยก็ได้ กายในกายคือลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่ง ต่อมากับ มันก็มาอยู่กับเวทนาเวทนาในเวทนาก็อยู่ใน ความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาเวทนาขึ้นกึ่งกลางระหว่างคิ้วกลางหัวนี่เอาอยู่แค่นี้ บ่ต้องไปอื่นอีกจิตในจิตมันก็ควบคุมของมันเองดอกมีจิตในจิตก็คือสตินั่นแหละกำกับความคิด กำกับความคิดกำกับมาไว้ใส่ไว้ลมมั่งไว้ในความรู้สึกแห่งเวทนาในเวทนามั่ง เออ ตัวนอกๆกับเวทนาเวทนากายก็อย่างหนึ่งเจ็บปวดร้อนหนาวก็รู้ทำการทำงานก็รู้แต่ว่าบ่ทันได้แม่นเวทนาในเวทนาแต่ว่าก็เพื่อที่จะน้อมเข้าสู่เวทนาในเวทนานั่นแหละ เพื่อสิน้อมเข้าไปสู่นั่นแหละ เพราะว่าเฮาบ่ไปคิดถึงผู้อื่นแต่เฮาก็อยู่ในนี่ อย่างอธิบายอยู่เมื่อคืนนี่ก็ดี เออพวกว่า รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้จักว่ากวาดบ้านรู้สึกว่ากินข้าวนั่นมันเป็นเวทนานอกอยู่แต่ว่าก็ยังดี เออแต่ว่าเฮาอยากให้ลึกเข้าไปสู่เวทนาในเวทนา ความรู้สึกนอกแล้วถูกปัดออกถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้าไปอยู่ในเวทนาในเวทนาหมายถึงอุเบกขาเวทนากวาดบ้าน ความรู้สึกนอกถูกปัดออกคือเฮาบ่ไปคิดถึงเวทนานอกแต่อยู่ในเวทนาในการทำการทำงานจึงไม่เหนื่อย บ่เมื่อยเด้ เออ มีเฮ็ดไป เรื่อยแล้วก็บ่มุ่งเน้นจุดหมายว่าสิแล้วเร็วหรือแล้วช้าเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่แหละจังว่าเฮ็ดจังใดมันสิเกิดขึ้นได้เร็วเกิดขึ้นได้ไว เกิดขึ้นได้ทุกขณะที่นึกถึงเกิดขึ้นทุกขณะที่มีสติระลึกนึกถึง แล้วก็ตั้งมันปั๊บทันทีเลยเรียกว่าสมาธิสติสมาธิเนี่ยเหตุจังใดเฮาสิเร็วในตัวนี้เลยมีวิธีการฝึกให้เฮาเอาแบบเดียวเลยเฮาบ่ฝึกอย่างอื่น เออฝึกได้เบิดนั่นแหละในกรรมฐานสี่สิบอย่างนี่เลยสี่สิบออกไปก็ได้ เออ บ่ฝึกให้เอาอันนี้เอาอันเดียวโลด คือเฮาผู้ผู้เป็นแล้วนี่ แค่อาทิตย์เดียวมันก็เข้าใจดอกนะ แต่รู้ลมหายใจเข้าออก ย่างแหงนหน้าขึ้นเทิงฟ้าแต่ว่าสติคือนึกถึงลมหายใจเข้าออกเออมันก็ขึ้นปั๊บทันทีโลด แม้กระทั่ง ขับขันเรื่องใดขับขันเอ่อ รถแหกโค้งตกโค้งจังซี่สามารถนึกถึงลมหายใจได้ปั๊บทันทีเลย เออ มันก็เข้ามาปั๊บนั่นแหละองค์ฌานรักษาเองแนวมา จังว่ามันมี ผลประโยชน์รายได้ หรือว่า ส่วนเกินยังก็ว่าไปผลประโยชน์รายได้ส่วนเกินของแถมก็ว่าไปเยอะนะ เออมีมากนะอันพวกนี้ในการทรงฌาน เออ ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดเลย ที่เกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆทุเลาเบาบางและหายไป นี่คือคือเรียกว่าผลพลอยได้ของแถม อีกอันนึง บัดนี้ทรัพย์สมบัติที่ยังบ่ทันได้มีหรือว่าการทำมาหากินฝืดเคือง เออบ่ค่อยสมหวังจังซี่แล้วแค่ไปเถอะสามเดือนสี่เดือนขึ้นไปเริ่มความสมปรารถนาใน ในเรื่องเงินเรื่องทองในกิจการงานต่างๆนี่เฮ็ดไป นี่คือผลพลอยได้เด้นี่ บ่แม่นหลักมัน แต่ว่ามันเป็นของแถมอันนี้แหละสิลากคน นั่นแหละผลพลอยได้ จิตตั้งมั่นได้เร็วก็สิให้ทุกคนฝึกแบบนี้ตั้งมั่นหยังตั้งมั่นลมตั้งมั่นอุณาโลมตั้งมั่น เวทนาในเวทนาเออ เรียกว่าจิตจิตในจิตมีสติเร็วพร้อมนึกปั๊บเป็นปั๊บปั๊บปั๊บเข้ากันโลดนะ จึงว่าเฮาเน้นผลพลอยได้มันเยอะ คนที่ป่วยเป็นโรคนั้นเป็นโรคนี้ก็ค่อยทุเลาเบาบางลงไป คนที่บ่ป่วยคือบ่ป่วยเลยเด้บาดนี่ เออนั่นแหละ เอาของแถมมันหลาย แต่ก็บ่บ่แม่นแค่นี้อานิสงส์ของมันบุคคลผู้ใดทรงฌานตายได้ พรหมโลกเลย พุ่นน่ะ ดีบ่ดีบรรลุอรหันต์ในขณะใจขาดพร้อมโอ้หลายอย่างอยู่ดอกเออ แล้วเรียกการทรงจำธรรมะคำสอนอันนี้ คำสอนอันนี้แหละเอออาจจะไปบรรลุข้างบนก็ได้บ่ต้องลงมาเกิดอีกไง บรรลุใน เทพเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ แม้ตั้งแต่ลุกขเทวดาภูมิเทวดาก็บรรลุได้เด้ อากาศเทวดาจาตุม ดาวดึงส์ยามาดุสิต นิมมาปรนิมได้ทั้งนั้นขึ้นไปพรหมโลกได้ทั้งเบิด เออแต่ว่าต้องมีสุตตะ ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วจังว่ามันมีอานิสงส์มากอานิสงส์หลาย ว่าให้ทุกคนน่ะมาตั้งมั่นอยู่นี่เถอะ ให้ทุกคนอยู่ในลมหายใจมั่งอยู่ในความรู้สึกในความรู้สึก กายกายในกายก็คือลมหายใจ เนี่ย แล้วก็เวทนาในเวทนาก็คือความรู้สึกอันเป็นอาการปิติจึงเป็นอุเบกขาเวทนาจึงเกิดได้เพราะความคิดมันบ่เป็นนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของผู้อื่น เลื่อนเวทนาในเวทนาเออแม้แต่ร่างกายเจ้าของนั่นมันก็แค่รู้สึกตัวว่าทำงานซื่อๆแต่ว่าความรู้สึกที่ลึกกว่านั้นก็คือเอาตัวนี้ จิตในจิตมันควบคุมทั้งเบิดดอกคำว่าธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดการกระทบกระทั่งมันเกิดการรู้การเห็นนั่นนั่นอันโอ้ย นั่นแหละ ถ้ามันกำลังสิคิดไหลไปสู่ทำให้ก่อเกิดอารมณ์ได้กลับมาเลย กลับมาสู่ลมหายใจปั๊บปิติเกิดปั๊บเนี่ยมันสิมันจะละของมันเป็น ลำดับลำดับเองดอก ฝึกเอา นะจังเน้นเรื่องเดียว อันอื่นบ่เน้น เห็นก็ให้เห็นแบบอย่างไวเลยคือเห็นความคิดที่กำลังไปนึกถึงผู้นั้นผู้นี้กำลังนึกกำลังปรุงกำลังแต่ง บอกเหตุแห่งความเกิด จิตมโนวิญญาณคือหยัง มันไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของมโนคือภาพ ที่มันบันทึกไว้แล้ว สัญญาบันทึกไว้แล้วเอิ้นว่ามโน ปรุงแต่งอยากปรับอยากปรุงอยากเปลี่ยนอยากแปลงอยากให้เป็นจังซั่นจังซี่วิญญาณเกิด วิญญาณนั้นเกิดจากตาหูจมูกลิ้นใจวิญญาณเกิดจากสัญญาอันตาหูจมูกลิ้นใจบันทึกไว้แล้ว ทีนี้เฮารู้ทันมันปั๊บดึงกลับมาเลยก็เห็นอ๋อจิตก็ยังบ่เป็นของเจ้าของเอง มีความมันบ่ได้คิดแค่เรื่องเดียวเรื่องว่าเกิด มันเดี๋ยวไปคิดไปเรื่องใหม่อีกเรื่องว่าดับนี่เห็นความเกิดดับนะดูเข้าดูเข้ามันก็บรรลุหั่นละ บรรลุแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังดัก มันก็อยู่ของมันจังซั่น <coughs> จังว่าทนฝึกเอาเด้อ เอาละพอ